สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำธุระที่ถนนราชพฤกษ์ สามสี่หก ขับรถผ่านครัวปอปากพนัง ร้านข้าวแกงปักใต้ของแท้ ร้านตั้งอยู่ติดถนนเลยครับ ผักน้ำพริกของหวานฟรี น้ำดื่มก็ฟรี มีแกงปักใต้ให้ตักเลือกมากมาย รสชาติก็เหมือนกินที่ปักใต้แท้ๆเลยครับ แม่ครัวที่ปรุงอาหารนี่ก็นำเข้า import มาจากนครศรีธรรมราชปากพนังแท้ๆเลยครับ ผักเครื่องเคียงเขามีตั้งให้เลือกตักเองแบบบุฟเฟ่ต์ตามใจชอบเลย
เปิดหกโมงเช้าปิดห้าโมงเย็น
วันหยุดวันไหนบ้างครับ
ไม่มีวันหยุดครับ
มาได้พิกัดอยู่ตรงไหนครับ
ถนนสามสี่หกราชพฤกษ์
อยู่บริเวณไหน
ปทุมธานี
ปทุมธานีบริเวณไหนครับนะ
บริเวณถนนสามสี่หกครับ
อยู่ใกล้หมู่บ้าน
อยู่ใกล้วัดไผ่ฟ้า
อ๋อวัดไฟฟ้า
นี่ครับ ปลาดุกเอยปลาปลากระพงทะเลปากพนัง นะครับ นี่ปลากดขี้ลิงเคยกินไหมครับ กดขี้ลิงครับนี่ก็เรียกกดขี้ลิง
รสชาติเขากลิ่นหอมมะนาวแท้ๆเลยครับ ไม่ได้ใช้มะนาวขวดเป็นข้าวราดแกงที่อร่อยแทบทุกอย่าง ผมชอบมากผักกาดดองต้มซี่โครงเขาก็อุ่นร้อนๆมาให้ทุกถ้วยสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วว่องไวต้องร้านข้าวแกงแบบนี้ละครับ
เลย เลยนะครับ
สับปะรดในแกงส้มกับยอดมะพร้าวนี่ผมบอกเลยเปรี้ยวจี๊ดปลาก็ชิ้นโตที่นี่แกงส้มผมขอยกให้เป็น
โต
number one เลยครับ มีแกงส้มปลาแทบทุกชนิดเลยครับรับประทานข้าวแกงเสร็จก็ต้องตามด้วยกาแฟอากาศร้อนๆชุ่มคอ
อาสด
ผมอึ้งมากเลยที่นี่มีขนมหวานให้ฟรีราคาก็ไม่แพงนะครับ
ฟรีด้วย
ยังไงแวะกันมาลองนะครับ